น้องกัดสีสวยสด สะกดใจผู้ที่ได้พบเห็นเลยค่ะ อย่าทิ้งให้เลอะเทอะนะคะ หั่นเป็นชิ้นเล็กๆ แล้วคลุก
ก่อนจะรับชมคลิปช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านมาพบกับแอดมินช่องคุณต้นไอทีเวลา สิบเจ็ดจุดสามศูนย์ น เช่นเดิมค่ะ พบกันในวันนี้แอดมินช่องคุณต้นไอทีก็จะนำสาระอันเป็นประโยชน์สำหรับการปลูกต้นไม้ทุกชนิดมาฝากท่านผู้ชมเช่นเคยค่ะ จากหลายๆคลิปที่ผ่านมาแอดมินเคยแจ้งแล้วว่าการปลูกบอนสีชนิดเดียวกัน แต่ปลูกคนละกระถางบำรุงเหมือนกันพิเศษคือมีเทคนิคในการเลี้ยงบอนสีต่างกันนิดหน่อย บอนสีที่ได้อาจจะได้ใบสวยงามที่แตกต่างกันอย่างเช่นบอนสีต้นนี้ค่ะ น้องกัดสีสวยสด สะกดใจผู้ที่ได้พบเห็นเลยค่ะ บอนสีต้นนี้น้องมีชื่อว่าบอนสีไก่อมรินทร์ค่ะ สำหรับท่านที่ติดตามดูคลิปแอดมินมาโดยตลอดก่อนอื่นแอดมินต้องขอขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งค่ะ ที่ช่วยดูคลิปแนะนำคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้แอดมินตลอดมา ขอให้มีสุขภาพแข็งแรงอย่าเจ็บอย่าจนมีความสุขมากๆตลอดไปเลยค่ะ ทุกท่านจะสังเกตเห็นว่าบอนสีไก่อมรินทร์ต้นนี้ จริงๆแล้วแอดมินได้ทำการปลูกไว้สองกระถางแบบนี้เลยค่ะ หนึ่ง ในกระถางสีขาวบอนสีไก่อมรินทร์มีการกัดสีสดสวยใบใหญ่งดงามจริงๆค่ะ น้องมีความสวยไม่แพ้กับบอนสีกระถางอื่นๆเลยค่ะ แต่บอนสีไก่อมรินทร์ที่ปลูกไว้ในกระถางสีดำซึ่งเป็นกระถางที่สองน้องมีการกัดสีเพียงเล็กน้อยเท่านั้น วันนี้แอดมินนำบอนสีทั้งสองกระถางนี้มาเปรียบเทียบให้เห็นกันอย่างชัดเจนเลยค่ะ ก่อนที่จะไปรับชมเทคนิคในการเลี้ยงบอนสีให้มีการกัดสีสดสวย เดี๋ยวไปรับชมสูตรบำรุงบอนสีในวันนี้กันก่อนค่ะ ส่วนผสมในการบำรุงบอนสีในวันนี้ หนึ่ง เปลือกกล้วยค่ะ เมื่อรับประทานกล้วยสุกเสร็จแล้ว ส่วนที่เหลือนั่นก็คือเปลือกกล้วยอย่าทิ้งให้เลอะเทอะนะคะ เพราะในเปลือกกล้วยจะมีสารที่จำเป็นต่อบอนสีและพืชทุกชนิด จะมีธาตุไนโตรเจน ธาตุฟอสฟอรัส ธาตุโพแทสเซียม ซึ่งเป็นกลุ่มธาตุอาหารหลักของพืช นอกจากนี้เปลือกกล้วยยังมีธาตุแมกนีเซียม ซึ่งเป็นกลุ่มธาตุอาหารรองของพืชทุกชนิดค่ะ หลังจากที่เราได้เปลือกกล้วยมาแล้วก็ให้ทำการตัดเป็นชิ้นเล็กๆ ท่านใดจะไม่ตัดก็ได้นะคะ แต่แอดมินว่าตัดเป็นชิ้นเล็กๆ ก็จะสะดวกในการย่อยสลายค่ะ แอดมินบอกเลยว่าเปลือกกล้วยเนี่ยมีประโยชน์มากๆเลยนะคะสำหรับพืช เราสามารถที่จะนำเปลือกกล้วยมาทำปุ๋ยได้สองวิธีด้วยกันเลยนะคะ วิธีที่หนึ่งให้นำเปลือกกล้วยมาแช่กับน้ำเปล่าทิ้งไว้ หนึ่งถึงสอง วัน เสร็จแล้วเราสามารถที่จะนำน้ำที่ได้ไปรดต้นไม้ได้เลยค่ะ วิธีนี้ถ้าเราหั่นเปลือกเป็นชิ้นเล็กๆ เราสามารถที่จะนำเปลือกกล้วยชิ้นเล็กๆไปแช่น้ำแล้วสามารถที่จะนำน้ำที่ได้ไปรดต้นไม้หรือบอนสีได้ทันทีโดยไม่ต้องหมักได้เลยค่ะ ปุ๋ยน้ำหมักของแอดมินหมักไว้ประมาณ ห้า วันค่ะ ปริมาณที่ใช้แอดมินใช้น้ำหมัก หนึ่ง แก้วต่อน้ำ สอง ลิตรค่ะ ปุ๋ยสูตรนี้ทำง่ายมากเลยค่ะ ก่อนที่จะทำการบำรุงหรือใส่ปุ๋ยทุกครั้ง ให้ทำการพรวนดินทุกครั้งค่ะ การพรวนดินจะช่วยให้บอนสีและต้นไม้ของเรามีระบบรากที่ดี ทำให้เจริญเติบโตได้อย่างรวดเร็วค่ะ จะสังเกตได้ว่าดินปลูกในกระถางสีดำ แข็งกว่าดินปลูกในกระถางสีขาวเป็นอย่างมากค่ะ ลักษณะของบอนสีน้องชอบดินร่วน น้องไม่ชอบดินแข็งๆแบบนี้ค่ะ จากนั้นให้ทำการฉีดพ่นน้ำหมักเปลือกกล้วยที่ดินปลูก ฉีดพ่นบนใบและใต้ใบของบอนสี แนะนำให้ทำการฉีดพ่นในช่วงเช้าไม่เกิน เก้าโมงค่ะ เพราะเป็นช่วงที่ปากใบเปิดเพื่อที่จะรับปุ๋ยที่เราฉีดได้อย่างเต็มที่ค่ะ ความถี่ในการใช้ของปุ๋ยสูตรนี้เราสามารถที่จะฉีดพ่นหรือราดรดไปที่โคนต้นก็ได้นะคะ ใช้ได้หนึ่งครั้งต่อสัปดาห์ค่ะ จะเห็นได้อย่างชัดเจนว่าบอนสีไก่อมรินทร์กระถางสีขาวมีการกัดสีตั้งแต่ใบยังมีขนาดเล็กเลยค่ะ แอดมินทำการเปรียบเทียบให้เห็นอย่างชัดเจนเลยค่ะว่าใบบอนสีที่ปลูกในกระถางสีดำมีการกัดสีน้อยมากๆเมื่อเทียบกับบอนสีไก่อมรินทร์ที่ปลูกอยู่ในกระถางสีขาวค่ะ บอนสีไก่อมรินทร์ที่ปลูกในกระถางสีขาว แอดมินได้ทำการพรวนดินบ่อยครั้งกว่าบอนสีไก่อมรินทร์ที่ปลูกในกระถางสีดำซึ่งมีการพรวนดินน้อยครั้งมากๆเลยค่ะ ประโยชน์ของเปลือกกล้วยวิธีที่สองนั่นก็คือให้วางเปลือกกล้วยลงบนดินแล้วใช้ดินกลบเพื่อป้องกันกลิ่นที่เหม็น หรือจะหั่นเป็นชิ้นเล็กๆแล้วคลุกเคล้ากับดินที่มีอยู่ นำดินที่ได้ไปใช้ในการปลูกต้นไม้ แต่วันนี้แอดมินจะนำดินที่ได้ไปเติมในกระถางบอนสีค่ะ หลังจากที่ทำการฉีดพ่นปุ๋ยหมักเปลือกกล้วยและใช้เปลือกกล้วยผสมกับดินทำเป็นปุ๋ยเติมในกระถางบอนสีแล้ว ทิ้งไว้ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมง ให้ทำการรดน้ำ การรดน้ำจะช่วยในการชำระล้างสารตกค้างที่บอนสีไม่สามารถจะนำไปใช้ประโยชน์ได้ออกไป ทำให้บอนสีไม่เป็นโรคแข็งแรงโตเร็วสวยงามค่ะ ว้าว เสร็จเรียบร้อยสวยงามมากๆเลยค่ะสำหรับการบำรุงบอนสีในวันนี้ จากรายละเอียดทั้งหมดในคลิปเป็นการบำรุงบอนสีด้วยเปลือกกล้วยสุกซึ่งเป็นของที่เหลือใช้บางท่านอาจจะยังไม่ทราบว่าเปลือกกล้วยสุกนำมาใช้เป็นปุ๋ยได้หลายวิธีด้วยกัน ดังที่แอดมินได้ยกตัวอย่างไปก็คือ สอง วิธี หนึ่ง ทำเป็นปุ๋ยหมักเปลือกกล้วยสุกค่ะ สอง หั่นเป็นชิ้นแล้วคลุกเคล้ากับดิน ดังที่แอดมินได้แชร์คลิปไป ส่วนเทคนิคในการเลี้ยงบอนสีให้มีการกัดสีสวย หนึ่ง แนะนำให้ทำการพรวนดิน แล้ววางกระถางบอนสีไว้ในที่ที่มีแดดรำไร เหมือนดังกระถางบอนสีไก่อมรินทร์ในกระถางสีขาวค่ะ สอง บอนสีไก่อมรินทร์ที่ปลูกในกระถางสีดำมีการพรวนดินน้อยครั้ง และวางตากแดดไว้ทั้งวัน เพื่อให้บอนสีไก่อมรินทร์กัดสี แต่มีการกัดสีน้อยกว่าที่ที่วางไว้ในที่มีแดดรำไรค่ะ รายละเอียดทั้งหมดในคลิปนี้ แอดมินได้มาจากประสบการณ์ในการลงมือทำ และก็หวังว่าคลิปนี้คงมีประโยชน์สำหรับท่านที่มีใจรักในการปลูกบอนสีทุกท่าน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามหรือกด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ เพื่อที่จะได้แจ้งเตือนคลิปดีๆมีสาระทางช่องคุณต้นไอที Channel ค่ะ ฝากกดติดตามเพจและช่อง TikTok คุณต้นไอทีบอนสีด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ หากท่านใดมีปัญหาคอมเมนต์ใต้คลิปหรือจะเข้าไปพูดคุยกันในเพจคุณต้นไอทีบอนสีได้เลยค่ะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขในการปลูกต้นไม้ทุกชนิด เจอกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้ต้องกล่าวคำว่าขอบพระคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ